มาดูช็อ ตนี้ค่ะ
And the level of expectation is also very, very high.
กาก้าได้หลุดเดียวๆกับประตู
เออ เข้าไปแล้วนะคะ
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely.
เจนอาจจะลุ้นแรงไปหน่อยนะ คะ อย่าตกใจนะ
I think the skipper.
คะ สวัสดีค่ะ มา พบกันอีกแล้ว
Check the mic and make sure it sound right, boy.
นะคะ วันนี้นะคะเจนจะมาจัดฟลูทีมชาติบราซิลค่ะ ยุคบราซิลได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่มีแนวรุก สาม อาร์ อย่างพี่โรนัลโด อาร์ ไนน์ พี่ริวันโด พี่โรนัลดินโญ่นะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมคะว่าพี่โรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยไปไหนเอ่ย เจนจะบอกให้นะคะ เปสไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ แล้ว สาม อาร์ ของเจนคือใคร อ่า สาม อาร์ ของเจนนะคะ ก็คือพี่โรนัลดินโญ่ พี่ริวันโด แล้วคนสุดท้ายค่ะ คือ พี่โรแบร์โต คาร์ลอสค่ะ ค่ะ ครบ สาม อาร์ พอดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงและตัวสำรองกันเลยค่ะ ไปเลย มาดูคนแรกกันเลยค่ะ ผู้รักษาประตู เอนเดอร์ สัน
It sound right, boy.
โรแบร์โต คาร์ลอส นี่ มิลิเตา ติอาโก ซิวา คาฟูค่ะ มาควินยอส จิลเบโต ซิวา นี่ ลิวันโด กากาค่ะ โรนัลดินโญ่ค่ะ เอลแบร์ เดี๋ยวเราไปดูตัวสำรองกันบ้างนะคะ เนมาร์ ริชาริซอน โรมาริโอ เบเบโต เดนินสัน ซิโก้
It sound right, boy.
แล้วก็มากันเยสค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเอาทีมไปลงแรงค์กันเลยค่ะ กดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอจับคู่แป๊บนึงนะคะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ
Oh, what a lovely, lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
เจนได้เริ่มเขี่ยบอล ก่อนนะคะ บุกจากซ้ายไปขวา
They've been talking about this one for a while and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
ฟลูทีม บราซิลนี้เป็นอีกหนึ่ง ทีมที่เจนคิดว่าสวยนะคะ เล่นไม่เก่งค่ะ แต่ เน้นทีมสวยไว้ก่อน
You should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
มาต่อกันในเกมเลย ค่ะ
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary,
มาดูช็อ ตนี้ค่ะ
and the level of expectation is also very, very high.
กาก้าได้หลุดเดียวๆกับประตู
เออ <laughs> เข้าไปแล้วนะคะ
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely.
เจนอาจจะลุ้นแรงไปหน่อยนะ คะ อย่าตกใจนะ
I think for the skipper to chip in with a goal too is a bonus.
คะ
But this game has already taken on a real attacking edge, and,
ได้นำไวแบบ นี้ใจชื้นขึ้นมาหน่อย ค่ะ
and long may that continue.
ช่วยงั้น เนาะ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
เอ้า
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ช็อตนี้เอลแบร์แตะลอดขาไปหนึ่งที
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
จะ จ่ายต่อแต่ไม่ถึงลิวันโดนะคะ
เอา
Paris Saint-Germain didn't expect this, that's for sure.
แรดฟ อร์ดโรนัลดินโญ่
What can they do now?
เจมส์ได้หลุดจังหวะนี้ยังไง
ได้
Rashford. Cristiano
อะไรอุ้ยเกือบไปแล้ว
Ronaldo!
เกือบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้
Oh, the keeper's done ever so well. Cristiano Ronaldo sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ปารีสได้ เตะมุม คาร์ลอสมงสกัดไว้ได้
And he's there to clear it.
เสียดายมากเลยค่ะ ลิขสิทธิ์ PES ไม่มีพี่โรนัลโด อาร์ ไนน์ ไม่งั้นนะ จะได้เห็นสามประสาน สาม อาร์ แน่นอนเลยค่ะ ในยุคที่บราซิลได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง เป็นยุคที่บราซิลรุ่งเรืองมากเลยค่ะ มีนักเตะท็อปๆเก่งๆมากมายเลย โรนัลดินโญ่จ่ายให้กาก้า กาก้ายัง สมดุลดีอยู่นะคะ
Gets the better of his man.
จ่ายต่อให้เอลแบร์
เอ้ย
Here it is now, surely!
ล้ำหน้า
And the assistant referee has his flag raised for offside.
ลืมดู นะคะ ลุ้นจนตัวเอียงแล้วค่ะเนี่ยตอนเนี้ย
Ruben Dias.
อุ้ยชุบชอบชุบชุบเอ้าบอลจะอยู่กับใคร
Battles to win it back. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
กาก้าตัดบอล ได้จ่ายต่อให้เอลแบร์ เอลแบร์ เอลแบร์โดนลุมสอง เสีย บอลเลยค่ะ
That always looked inevitable. The defence dealt with that really well.
โรนัลดินโญ่ยกบอลมาให้เมสซี่
Hoists it high. He spotted the run and played it through.
มาคินยอสเคลียร์บอลออกไปได้
Cleared away.
Little accusatory stare there tells the whole story.
บอลอยู่ที่เอลแบร์ เอลแบร์จะไป ต่อลูดิเกอร์ตัดบอลไป ได้
Uh, that was just poor decision-making and a weak execution.
เป็น จังหวะปารีสได้บุกต่อเนื่องนะคะ
Rashford. And he's there to cut it out.
เคลียร์ไปก่อนค่ะ
And out to safety.
อ้าวเว้ย เกือบ
Rudiger tries lifting it over. Here it comes.
บอลออกข้างบราซิลได้ทุ่มนะคะ
เชือกให้ใครดีให้ใครดี
โรนัลดินโญ่จ่ายให้กาก้า กาก้าข้ามฟากไปให้ลิวันโด
It's Rivaldo.
ลิวันโดไหลเข้ากลางให้เอลแบร์ เอลแบร์คืนให้ลิวัน โด
Over to the left.
ลิวันโด
Rivaldo.
เปิดโค้ง
And a header!
อึ๊บเอ้ย
It's anyone's ball.
ติด เซฟนะคะ
The ball's loose, and he's after it.
เสียดายจังเลย
I can't speak highly enough of the keeper after that save. Can't stop thinking about it.
โรนัลดินโญ่ตอนแรกพี่แกยังอยู่หน้าประตูอยู่เลยนะคะ วิ่งมาหม่งตอนไหนคะ เนี่ยเกือบเข้าไปแล้วนะ
And it's played forward. Hoists it forward.
เมสซี่พา บอลขึ้นมา
He's left his man.
ตบกลับให้เดยอง เดยองจ่ายต่อให้โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ล็อกเข้าขวา
Ronaldinho.
ยิงพุ่งๆ
It's Ronaldinho!
นี่ ไม่ให้เข้า หรอก
Oh, the ball's come loose. He's pulled off a fine save.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
มาดูจังหวะสุดท้ายก่อน
This possibly the last play of the half.
หมดเวลาครึ่งแรกกันนะคะ โท นี่โค้ดเล่นสั้นๆกับเจมส์
Kroos with the short one. And here's Kroos.
โทนี่โค้ด โทนี่โค้ดเปิดยัดเข้ามายังติดบล็อกนะคะ
Going for goal! And that'll be the last act of the first half.
หมดเวลา การแข่งขันครึ่งแรก
So there you have it, a close fought half of football, but one that well had its moments.
ค่ะเป็นเจนนะคะนำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
It ultimately produced just one goal.
เดี๋ยวเราไป ต่อกันเลยค่ะ
A more than decent game up to now.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too. They worked tirelessly for me.
Leading one nil at the break.
มาลุ้นครึ่งหลังกันต่อเลย ค่ะ
So off we go once more.
มาดูกันนะคะว่าเจนจะยิงประตูได้ เพิ่มหรือจะโดนตีเสมอ
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
กันคะ คาร์ลอส เปิดข้ามหัว
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
โอเว่น กาก้าตอกส้นให้โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ไหลให้เอลแบร์
Good ball.
เอลแบร์ได้ยิงจังหวะ นี้
It's on the end of
เอ้ย
Oh, that's a fine save!
ไม่เข้านะคะ
Oh, that's a sparkling save.
Sparkling. His reflexes were ultra sharp.
มา ลุ้นต่อกันอีกหนึ่งจังหวะนะคะ โรนัลดินโญ่ได้เตะมุม เปิดไปไหนคะเนี่ย สงสัยปัดแรงไปหน่อย
อืม
ค่ะ
Now it's Rivaldo.
สไลด์ดักบอลรอ เกือบได้นะคะ
Messi.
เอาแล้วไง ยัง ยัง
And again, they run up against stubborn defending.
ในบรรดากองกลางตัวรุก เอ เอ็ม เอฟ ตัวที่เจนชอบที่สุด คือพี่กาก้านะคะ พี่กา ก้านะคะนอกจากพี่เขาเนี่ยจะมีหน้าตาที่หล่อเหลาแล้ว
It's a loose ball.
ยังยิงเท้าซ้ายและขวาคมมากเลยค่ะ และมีสไตล์การเล่น hole player ด้วยค่ะ
And it's Rivaldo.
เอา
Well positioned to make that interception. Ronaldinho plays it long.
แรดฟอร์ดพักอก จ่ายต่อให้โอเว่น โอเว่น ยังไง โอเว่นยิง
อืม ใจ หายนะคะใจหายแวบเลยนะคะ
Was a matter of inches.
Look, I'm sure he'll deny it, Peter, but the keeper didn't have that covered.
เออเปิดไปแล้วค่ะ
ที่เห็นเจนไม่เอาฟลูทีมบราซิลไปเล่น matchday ทีมชาติ เจนเลือกทีมผิดนะคะ เจนเลยต้องเอาฟลูบราซิลมาเล่นในโหมดลงแรงค์ค่ะ บอลอยู่ที่กาก้า ลิวันโด
Rivaldo.
บอลกระเฉาะ เข้าทางคาร์ลอส
Ball, who's going to get there?
คาร์ลอส เปิดลึกเข้าไปหน่อยค่ะ
อืม
โอ้
And that'll go straight through to the keeper.
ยจริงๆเจนจะเปิดโค้งๆนะคะ แต่คือมือมันลั่นค่ะ
Davies.
โทนี่โค้ด แรดฟอร์ด
Rashford.
โทนี่โค้ด
Toni Kroos.
โรนัลดินโญ่เข้าไปแย่งบอลมา ได้
Ronaldinho gets it back.
โรนัลดินโญ่เสียบอล
Davies in the slide tackle there.
ลูดิ เกอร์หวดยาวๆ คาร์ลอสมงสกัด
Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
คาร์ลอสบอก ว่าไม่ให้ผ่านไปง่ายหรอกครับ ช่วงนี้บอลก็เริ่มอยู่กลางสนามนะคะ
Ruben Dias.
บอลสูสีดูดีมากเลยค่ะ
And it's Owen.
จิลเบโตซิวาตัดบอลไปได้ มาควินยอส มาควินยอสโดนเสียบลูกนี้ กรรมการ กรรมการไปไหน คะ
Nothing wrong with that tackle.
เอ้ยกรรมการทำไมบราซิลไม่ได้ฟาวล์คะ
Ball won cleanly.
บราซิลเสียเปรียบ แรดฟอร์ดได้หลุดเลยค่ะ
อืม
Rashford. Rashford.
ยังไง เอ้ย ก็ยังไม่เข้า
Finding the equaliser.
เอ้
Rashford
ย
must have known he could ill afford to miss that.
มีลุ้น
He's Mister Angry now.
ลุ้นจริงนะคะช็อตนี้ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวสำรองกันบ้างนะคะ นี่ เดี๋ยวให้พี่เนมากับพี่ริชาลิซอนนะคะ ลงบ้างนะคะ พี่เขาเหงาแล้วนะคะ ปึ๊บ ต่อกันเลยค่ะ
So, time for changes on both sides, actually.
เข้าสู่ สิบ นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้ๆจะหมดเวลาเจนชอบตื่นเต้นนะคะ เป็นอะไรไม่รู้
เอา
It'll be a throw-in.
เสือเตี้ย
Maradona.
เดยอง เดยองจ่ายให้เมสซี่
Forward it goes.
เมสซี่กดลูกสูตรช็อตนี้
อย่า เอ้ย
So close to drawing level.
ผู้รักษา ประตูเหนียวมากๆเลยนะคะ
Well, the lead may be fragile, but the keeper was focused and strong.
โทนี่โค้ดได้เปิดมุม เมสซี่มอง
นี่
ที่เจนเงียบเนี่ยเจนงงอยู่นะคะเข้าตอนไหนเนี่ย
With style. Paris Saint-Germain are back on level terms.
เอ้ ย เข้าไปแล้วค่ะ
It is a well-worked set piece and a telling header.
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
ดู สิ ไม่เป็นไรค่ะ
But that was beautifully met, it really was.
ยังพอมีเวลาแก้ตัวอยู่นะคะ
And that has added a whole new complexion to the game.
Paris Saint-Germain surely know by now that they put so much work into producing the equaliser that they'll battle on for a winner.
บอลอยู่ที่กา ก้า จ่ายคือหลังให้ติอา โกซิวา คาฟู
You know, it's, it's all one-way traffic for them now, and they simply have to capitalise on it.
จ่ายออกข้างให้ โรนัลดินโญ โรนัลดินโญเอ้ย โดน ตัดบอลไม่ได้นะคะ จิลแบโตซิวาวิ่งไปช่วยกระชับ
Well, both sides
พื้นที่
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
บอลออกข้าง ไป ทดเวลาบาดเจ็บสาม นาทีนะคะ บราซิลต้องช่วยกันไล่บอลแล้วนะคะ ถ้าเสียประตูตอนทดเจ็บจะไล่ไม่ทันนะ
Davis. Maradona. He came in hard, very hard.
จังหวะนี้บราซิลได้ สวนกลับ ขอเถอะลูกสุดท้ายก่อนหมดเวลา
Richarlison.
อืม
And there goes the final whistle.
ไม่ทันนะคะ หมด เวลาซะก่อน
Passion and panache and perseverance, and in the end, parity. A really good game to watch.
หมดเวลาการแข่งขันค่ะ
Your reflections then, Jim?
อุ้ยเล่นเพลินไปหน่อย
Well, neither side could get over the line here.
นะคะ
Perhaps one team might be happier, but
ค่ะ หมด เวลาการแข่งขันแล้ว ค่ะเสมอ ไปหนึ่งประตู
the final reckoning, it's honours even and no complaints.
ต่อหนึ่งนะคะ ค่ะ
So we've reached the end of our coverage for today. Many thanks to Jim Beglin alongside me.
ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ติ๊งติ๊ง